สวัสดีค่ะ นิคกี้อสังหาพารวยนะคะ วันนี้นิกจะพาไปชมคอนโดมือสองย่านติวานนท์นะคะ ที่เหมาะสำหรับนักลงทุน ไม่ว่าคุณจะ renovate เพื่อการขาย ปล่อยเช่าหรือว่าจะเพื่ออยู่อาศัยเอง แต่ว่าจะ renovate ยังไง ให้อยู่แล้วเฮง อยู่แล้วรวย อยู่แล้วปัง วันนี้เดี๋ยวซินแสปิงจะมาให้คำตอบกันค่ะ อย่างตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับซินแสปิงนะคะฮวงจุ้ยสั่งได้ สวัสดีค่ะพี่ปิงสวัสดีค่ะเนี่ยเอออยากจะสอบถามนิดนึงค่ะพี่ปิง
สวัสดีครับน้องนิกสวัสดีครับ
ตอนที่พี่ปิงเข้ามาที่ตึกเนี่ยพี่ปิงรู้สึกยังไงบ้างคะแล้วก็จากการที่เดินเข้ามาหรือว่าพอเข้ามาที่ตึกเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็อยากจะขอย้ำนะครับว่าที่เราคุยกันตลอดเวลาว่าหัวใจของฮวงจุ้ยคือคำว่าสะอาดสว่างและสะดวกพอเข้ามาปุ๊บที่เนี้ยได้ได้ได้ concept ที่สามก่อนเลยในเรื่องของความสะดวกเพราะว่าคอนโดเนี้ยอยู่ติดถนนใหญ่
อืม
เลี้ยวเข้ามานิดเดียวถึงตัวคอนโดเลยแล้วคอนโดเนี้ยรายล้อมไปด้วยต้นไม้เยอะมากเพราะฉะนั้นหนึ่งได้ความสะดวกได้ความร่มรื่นและก็ได้ความสงบเพิ่มขึ้นมาด้วย
อ๋อค่ะเอออย่างตรงตรงนี้นะคะนี่อยากจะขอบอกเลยว่ามันอยู่ไม่ไกลจากรถไฟฟ้าสายสีชมพูพี่ปิงไปข้างหน้านิดเดียวเองนะคะแล้วก็อยู่ใกล้
ครับผม ครับ
Impact ห้า นาที ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นเทสโก้เป็นห้างนะคะ เป็นมีสตาร์บัคมีปั๊มน้ำมัน แล้วก็มีเซเว่นด้วยใกล้ๆมากๆเลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครมาอยู่ที่นี่เนี่ยนะคะ มีลูกนะคะเรียนได้ตั้งแต่ประถมจนถึงมหาลัยได้เลยทั้งมหาลัยปิดมหาลัยเปิดนะคะ อยู่ไม่ไกลแล้วก็ไม่ไกลจากทางด่วนด้วยค่ะพี่ปิง
เพราะฉะนั้นคือจริงๆแล้วมันตอบโจทย์ในเรื่องของความสะดวกเลยคือจริงๆแล้วทุกอย่าง one stop service อยู่ที่นี่หมดเลย
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ แล้วก็ตรงตรงที่นี่นะคะพี่ปิงเป็นตึกเก่าก็จริงนะ เป็น low rise แต่ว่าตึกเก่าเนี่ยข้อดีคือว่าแข็งแรงมาก โครงสร้างแข็งแรงมากๆ
ต้อง
ไม่กระทบจากแผ่นดินไหวเลย ไม่มีได้รับผลกระทบอะไรเลยค่ะ ไม่กระดิก อันนี้แข็งแรงสุดๆค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปขอให้ดูเลยว่าของจริงเป็นยังไง
ไปเคาะเลยค่ะ อยากจะไปเคาะอ่าพี่ปิง แต่ว่ายังไงนะ เดี๋ยวเราไปดูห้องจริงกันดีกว่าไหมคะพี่ปิงว่าว่าว่าห้องนี้เนี่ยจะทำยังไงให้อยู่แล้วเฮงให้อยู่แล้วรวยและอยู่แล้วปัง
<laughs> ได้ครับได้ ได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมห้องนี้เจ้าของถึงปล่อยขายต่ำกว่าทุน
โอ้ดีเลยค่ะไปไปดูกันค่ะ
ครับผม
ค่ะอ่านี่นะคะพี่ปิงอันนี้ก็จะพามาชมห้องที่นิกอยากจะให้พี่ปิงมาช่วยดูในเรื่องของ renovate ฮวงจุ้ยอะนะคะก็ของเราเนี่ยเป็นตึก
ครับผม อ่าครับ ในเรื่องฮวงจุ้ย
A นะคะ อยู่ในโครงการของ Believe ติวานนท์นะคะ ชั้น หก อยู่ใกล้ลิฟต์มากเลยออกมาก็ถึงเลย
อ่าเมื่อกี้ออกมาถึงเลยใช
ใช่ค่ะใช่ส่วนห้องเนี่ย
่
ยี่สิบแปด ตารางเมตรนะคะ มีการกั้นสัดส่วนเอาไว้เรียบร้อยแล้ว พี่ปิงก็จะมีห้องนอนอยู่ด้านนี้นะคะ ห้องน้ำแล้วก็ห้องครัว เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันแต่ละจุดนะคะแต่ในส่วนของคำแนะนำจากพี่ปิงเนี่ยในในเรื่องของการ
ครับ
renovate เนี่ยพี่ปิงมีอะไรแนะนำบ้างคะ
ครับก็เมื่อกี้พอพี่เข้ามาปุ๊บพี่ก็จะเห็นในส่วนของตัวเลขที่ตั้ง อ่าแล้วเราก็ตามสูตรของเราเลยเราต้องเอาเลขที่ตั้งทุกตัวมาบวกกันแล้วรวมให้เหลือเลขเดียว
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
สำหรับห้องนี้ได้ผลรวมเจ็ดผลรวมเจ็ดเราจะพูดในเรื่องของสีเดิมก่อนสีเดิมเนี่ยที่โดยรวมของห้องนี้เป็นสีเขาเรียกว่าสีครีม
ค่ะ ค่ะ
สีครีมเนี่ยจะส่งผลในเรื่องของความ happy ความสุขสบายนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของสีน้ำตาลที่เป็นโทนไม่ว่าจะเป็นประตูเป็นอะไรพวกนี้สีน้ำตาลจะเป็นในเรื่องของความเครียด
อืม อื
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือคนที่อยู่ห้องนี้โดยรวมอ่ะเขาจะรู้สึกว่าเข้ามาแล้วเขา
ม ค่ะ
happy เขาทิ้งตัวแล้วพี่ได้ข่าวมาว่าจริงๆแล้วอ่ะเจ้าของห้องนี้เขามีงานที่ต้องใช้สมองตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ที่พี่บอกว่าเป็นเรื่องของความเครียดกลายว่าความเครียดส่งผลตรงกันข้าม
อืม อืม อ๋อ
นั่นกลายเป็นว่าคนที่อยู่ห้องนี้โคตรฉลาดเลย
อื
อ่าได้ในเรื่องฉลาดเพราะฉะนั้นเขามีความเป็นผู้นำสูงมากแล้วประเด็นคือเจ้าตัวเกิดวันพฤหัสอีก
มค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาได้ตรงนี้สองเท่าเลยเพราะฉะนั้นน่ะที่เขาจะต้องทิ้งห้องนี้ให้ปล่อยล้างนะครับทิ้งให้ปล่อยล้างถ้าเราวิเคราะห์แบบไม่รู้จักเขาเราจะบอกเลยว่าที่เขา ที่เขาปล่อยล้างเพราะว่าเขาออกไปเติบโต
อื
บอกเลยว่าออกไปเติบโตถูกไหมครับอ่าเขาออกไปเติบโตหน้าที่การงานเขาดีขึ้นมากย้ายที่ทำงานย้ายอะไรเพราะฉะนั้นห้องนี้เขามีความรู้สึกว่าเขาห่วงอ่ะ
มใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ อืม
เพราะเขาเขาอยู่แล้วเขาเขาดีทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยปล่อยล้างแต่สาเหตุที่ขายเพราะว่ามีความรู้สึกว่ายิ่งปล่อยห้องยิ่งโทรมเขามีความรู้สึกว่าเสียดาย
ใช่ อืมใช่ค่ะ
แต่เขาก็คงไม่มาอยู่แล้วเพราะเขาไปอยู่บ้านที่ใหญ่กว่าแล้วก็หน้าที่การงานใหญ่โตขึ้นเขาก็เลยตัดสินใจที่จะขายห้องนี้ถูกต้องไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็ขายต่ำกว่าทุนด้วยพี่ปิง
อ่า
ขายต่ำกว่าทุนด้วย
นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมถึงขายต่ำกว่าทุนคืออยากได้เจ้าของใหม่ไวๆให้เจ้าของใหม่มารีโนเวทให้ห้องอยู่ในสภาพเดิมให้ห้องมันน่าอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะเอ๊ะแล้วเราเนี่ยจะ renovate ยังไงคะพี่ปิงที่จะให้อยู่แล้วเฮงอยู่แล้วรวยอยู่แล้วปัง
อ่าพอเราดูจากเลขที่ตั้งเราบอกเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะคนที่มาอยู่อยากได้ option ไหนพี่มีให้สาม
อืม
option แล้วกันสาม
ค่ะ
option option แรกคืออยู่แล้วมีเงินเข้าตลอด อ่าสำหรับการอยู่แล้วมีเงินเข้าตลอดบอกเลยว่าห้องเนี้ยขอเฉดสีเขียว
อืม
อ่าสีเขียว
ประมาณคือแบบว่าเขียวอ่อนเขียวเข้มอะไรยังไงคะอ๋อได้หมดเลย
ได้หมดเลยครับดูดูจาก Pantone เลย Pantone คือแผ่นสีซึ่งแผ่นสีเนี่ยจะมีการบอกว่าสีเขียวเป็นเฉดไหนชอบเฉดไหนเอาเลย
ค่ะ อื
อ่าเราไม่ต้องไปโฟกัสนะว่าถ้าสีเข้มจะให้อิทธิพลมากขึ้นสีอ่อนจะให้อิทธิพลน้อยกว่ามันอันนั้นมันเป็นอีกประเด็นหนึ่ง
ม ค่ะ ค่ะ
ครับแต่บอกเลยว่าตัวห้องอ่ะคุณจะมาทาสีเข้มมันก็ไม่ใช่เรื่องถูกไหมเพราะฉะนั้นดูที่ความเหมาะสมดีกว่าเพราะฉะนั้นอยากได้เรื่องเงินสีเขียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยากได้ชื่อเสียงลาภก้อนใหญ่สำหรับคนที่ไม่ได้เกิดวันพฤหัสนะอยากได้ชื่อเสียงลาภก้อนใหญ่ในเรื่องของหน้าที่การงานที่ประสบความสำเร็จห้องสีฟ้า
อืมถ้าเป็นในเรื่องของการงานเนี่ยต้องเป็นห้องสีฟ้า
ถูกต้องครับ
อ่าประสบความสำเร็จด้วยอืมค่ะ
เป็นสีฟ้าประสบความสำเร็จและอีกอันหนึ่งถ้าสำหรับคนที่เงินฉันก็มีแล้ว หน้าที่การงานฉันก็เติบโตแล้วประสบความสำเร็จแล้วฉันอยากพักผ่อนชิลๆสบายห้องนี้ใช้สีเดิมนี้ได้เลยสีขาวสีครีมนะครับคุณเข้ามาในห้องปุ๊บคุณทิ้งตัวเลย
อ๋อ ค่ะ เอ๊ะ
ปัญหาทุกอย่างวางอยู่หน้าห้อง
โอ้
ออกจากห้องไปแล้วค่อยว่ากัน
อ๋อ
เนี่ยครับเพราะฉะนั้นมีให้เลือกสามสีเงินสีเขียว
เขียวเงิน
ชื่อเสียงสีฟ้าแล้วก็พักผ่อนสบายๆสีขาวสีครีม
สีฟ้า พักผ่อนอย่าง มีความสุข สีขาวสีครีมอ่าโอเค
อ่าใช่เพราะฉะนั้นมันจะมาจบอีกเรื่องหนึ่ง นะครับจบอีกเรื่องหนึ่งก็คือห้องนี้ใครอยู่แล้วรวย
อื
อ่านะครับสำหรับห้องนี้คนที่อยู่แล้วรวยเพราะฉะนั้นก็โยงไปเลยคนเกิดวันจันทร์
ม วันจันทร์ค่ะ
คนเกิดวันอาทิตย์
อาทิตย์ค่ะ
คนเกิดวันพุธ
พุธค่ะ
และก็วันศุกร์
แล้วก็วันศุกร์อ่า
ถูกต้องสี่วันเกิดนี้บอกเลยครับถ้าคุณเป็นสี่วันเกิดนี้คุณต้องอยู่ห้องนี้ถ้าคุณอยากจะรวย
โอ้ดีเลยค่ะเรามี option ในเรื่องของการในในเรื่องของสีในเรื่องของวันเกิดให้แล้วเรียบร้อยแต่ถ้าใครนะคะที่เอ่อต้องการที่จะ
ครับ อ่า
renovate แต่ไม่มีช่างที่ไว้ใจได้นะคะมาปรึกษาได้เลยค่ะนิกมีช่างพร้อมให้คำปรึกษาฟรีค่ะรับรองเลยว่าไม่เกินงบไม่บานปลายแน่นอนค่ะ
ครับแล้วก็ในส่วนตรงอีกอันหนึ่งที่เป็นทริคทางด้านฮวงจุ้ยที่เจ้าของเขาทิ้งไว้ให้น้องนิกจะเห็นว่ามีพรมเช็ดเท้าอยู่หน้าห้องน้ำ
อ่าใช่ค่ะ
นะครับ ซึ่งการวางในหน้าห้องน้ำกับในห้องน้ำให้ผลที่แตกต่างกันเลยนะ
อ๋อเหรอคะ
อ่าการวางหน้าห้องน้ำหมายถึงเป็นการรับ
อือหือ
อะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นสีพรมถ้าเป็นสีเขียวรับเงิน
อืม
อ่าถ้าเป็นสีฟ้ารับชื่อเสียงถ้าเป็นสีขาวสีครีมสีทองอันนี้รับเรื่องของอะไรเรื่องของความชิลความสบายแต่ถ้าน้องนิกเอาพรมไปไว้ในห้องน้ำ
ค่ะ อืม ค่ะ
สีเขียว
ปล่อยเงิน
เอาเอาเงินไปทิ้ง
อื
อ่าสีฟ้าเอาชื่อเสียงไปทิ้งแล้วก็สีขาวสีขาวสีครีมเอาไปไว้ในห้องน้ำนั่นหมายถึงว่าเราไม่อยากสุขสบาย
ม อืม อืม
เพราะฉะนั้นเลือกได้แต่การวางเนี้ยมีผล
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับถึงแม้ว่ามันจะให้เรื่องใดแต่ว่าตำแหน่งที่วางเพราะว่าห้องน้ำมีหน้าที่อะไรครับมีหน้าที่ทิ้ง
โอ้ใช่เลย
อ่าเพราะฉะนั้นเราใส่อะไรเข้าไปในห้องน้ำเขาทิ้งให้หมดเลย
อ๋อค่ะ
อ่านะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีหลายคนมีความรู้สึกว่าหลายๆครั้งที่ฉันเครียดอันเนี้ยใครก็ได้นะได้ทุกบ้านทุกที่เลยถ้ารู้สึกว่าเครียดเดินเข้าห้องน้ำ
อืม
แล้วไปทำความสงบจิตใจอยู่ในห้องน้ำสักพักหนึ่งแล้วคุณจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันโล่งขึ้นลองเอาไปพิสูจน์ดู
โอ้ดีเลยค่ะพี่ปิงขอบพระคุณมากค่ะวัน
ครับผม ได้ครับครับผม
ขอบพระคุณมากเลยอ่าเดี๋ยวนี้จะขอพาไปชมห้องก่อนเลยละกันนะคะโอเคค่ะส่วนตรงนี้นะคะนี่ก็เอ่อตรงห้องที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นห้องนั่งเล่นนะคะเป็นห้องพักผ่อนแล้วก็จะมีมุมสำหรับวางตู้วางทีวีแล้วก็มีปลั๊กต่อไว้เรียบร้อยแล้วด้านในเนี้ยจะสามารถวางเตียงห้าฟุตได้เลยนะคะจะมีพื้นที่ให้วางโต๊ะเครื่องแป้งนะคะแล้วก็ตู้เสื้อผ้าได้อย่างสบายเลยค่ะส่วนด้านหลังตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องครัวนะคะซึ่งเราแบ่งโซนเอาไว้กันกลิ่นอาหารกลิ่นอะไรแล้วก็มีเอ่อมีเรื่องของ
อ่า ครับ
built-in ไว้ให้เรียบร้อยค่ะพี่ปิงห้องน้ำก็จะเป็นด้านหลังนี้เลยค่ะ ซึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ยที่เจ้าของเขาอยู่เนี่ยนะคะเขาก็ตกแต่งแล้วเดี๋ยวนี้จะมีภาพตัวอย่างไว้ให้ดูนะสำหรับเป็นไอเดียดีๆสำหรับเพื่อนๆที่ใครที่สนใจนะคะ
ครับแล้วก็พี่พี่ขอแทรกนิดหนึ่งแทรกนิดหนึ่งในเรื่องของตัวเตียงนอน
ค่ะ
เมื่อกี้นุนิกบอกว่าจะมี option อยู่ก็คือจะเป็นห้าฟุตหรือหกฟุตก็ได้
ค่ะ
นะครับคำว่าก็ได้ของหนูอะแต่ในด้านฮวงจุ้ยอะไม่ได้
โอ้เหรอคะพี่ปิงทำไมคะ
ครับ ที่ไม่ได้คือมันจะให้ให้ผลให้ผลต่างกันถ้าห้าฟุตเนี่ยพอเราวางปุ๊บเตียงเราจะอยู่กึ่งกลางมันจะเป็นธาตุดินอันนั้นไว้นอน
ค่ะ อืม พักผ่อนอืม
อ่าแต่ถ้าเป็นหกฟุตมันจะต้องชิดขอบชิดขอบนั่นหมายถึงเราเน้นกิจกรรม
อืม อื
อ่าเพราะฉะนั้นห้องนอนก็มีสอง
ม
option หนูเลือกด้วยว่าหนูอยากทำกิจกรรมไหนถ้าอยากนอนขอแค่ห้าฟุตแต่ถ้าถ้าอยากทำกิจกรรมขอหกฟุตนี่คือตรงนี้ที่พี่บอกว่ามันต่างกันระหว่างห้าฟุตกับหกฟุตในพื้นที่ห้องคอนโด
เออ ค่ะ โอ้ โอ้เหรอคะ แบบนี้อ่าโอเคค่ะ
ใช่ครับถูกต้อง
หากใครนะคะสนใจที่จะนัดชมห้องจริงนะคะติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะนะคอนโดนี้นะคะเป็นคอนโด Believe นะคะติวานนท์ตึก A ชั้น หก ห้อง ยี่สิบแปด ตารางเมตรค่ะราคาขายต่ำกว่าทุนแน่นอน
ครับ
หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะแต่ถ้าใครอยากจะกู้นะคะก็นิกก็มีทีมงานมืออาชีพนะคะพร้อมให้คำปรึกษาและยื่นกู้ยื่นสินเชื่อให้ทุกอย่างฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ติดต่อเข้ามาค่ะ ถ้ายังไงวันนี้นิกกับซินแสปิงฮวงจุ้ยสั่งได้ขอลาไปก่อนนะคะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าครั้งหน้านิกจะพาไปชมที่ไหน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ